สวัสดีค่ะ 你好。
เป้าจะมาสาธิตการทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้น
Pao will demonstrate how to make the cheek grooves shallower.
目標將證明對臉頰淺的解決方案。
เพื่อนคนไหนที่มีร่องแก้มลึกเหมือนเป้านี่นะคะ ลองทำดูนะคะ เนี่ยค่ะร่องแก้มตรงนี้ค่ะ แล้วก็ มันจะลึก อันนี้เราเป้าจะมีวิธีนะคะ อันนี้ยาวลงมาเนี่ยค่ะร่องแก้มมันจะลึกเห็นไหม ถ้าเพื่อนคนไหนมีก็เดี๋ยวลองทำตามเป้าดูนะคะ นั่งว่างๆก็ทำตามค่ะได้เลยค่ะ ริมฝีปากนะคะ เน้มพับริมฝีปากเข้าไปค่ะ แล้วก็ ปล่อยให้แก้มกระพุ้งแก้มมีลมออกมาป่อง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 เห็นไหมคะป่องป่องค่ะ ทำอย่างนี้ไว้ พักเอาไว้ 10 วินาทีค่ะ อันนี้ 3 วินาที 3 วินาที 4 วินาที 5 วินาที 6 วินาที 7 วินาที 8 วินาที 9 วินาที 10 วินาที แล้วก็ค่อยๆขยายปากออก แล้วก็หายใจลึกๆ ทำแบบนี้นะคะ มันก็จะ ค่อยๆตื้นขึ้นค่ะ มัน จะไม่ลึกลงไป มากกว่านี้อะไรเงี้ยเนาะ ทำ เวลาไหนก็ได้ นั่งว่างๆทำ กินข้าวเสร็จล้างปาก ทำแบบนี้นะคะ เม้มปาก แล้วก็ ทำแก้มป่องๆ เห็นไหมคะ แก้มป่องๆ นี่ค่ะ 10 วินาทีค่ะ แล้วก็ 10 วินาทีนะคะ หายใจ ลึกๆ 10 วินาทีแล้วค่ะ เห็นนะคะ พยายามทำบ่อยๆ แล้วมันก็จะตื้นขึ้นเองค่ะ